โอเคครับผมแล้วเรามาต่อกันใน EP 2กันเลยนะครับผมสำหรับชุดแพนด้านะครับผมมา เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประเด็นไปก่อนเลยที่1ครั้งนะครับผมปั๊บ ได้เลยเห็นไหมผมบอกแล้ว กดเลยฮะ เฮ้ยโอ้โหนึกว่ามาว่ะ จบแล้วทุกคน นึกจะได้ของดี1ทีครับ2ที3ทีฮะ4ทีครับ5ทีครับผมโอ้ย มาหน่อยเว้ย6ที7ทีครับ8ทีครับ9ทีครับผม และ10ทีครับโอ้โห หนักจัด โอเค ต้องมาแล้วนะรอบนี้ โอเคครับอ่ะ แล้วคราวนี้ก็ อันนี้มันเป็นมีดนะ ยังไม่ใช่สไนนะครับ งั้นผมขออนุญาตเก็บชุดก่อนเลยแล้วกันนะป้าบเรียบร้อยฮะ ชุดแพนด้านะครับผมเปิดเลยอะ แล้วก็ผมจะใส่แค่เสื้อนะ ก็ จะมาสอนแต่งตัวด้วยนะครับผมแต่งตัวสไตล์แพนด้านะครับ ก็คือ โอเคใส่เสื้อกางเกงนะ รองเท้าเนี่ยอาจจะเป็น อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้เลย โอเคนี่รองเท้านี้ได้อยู่นะครับส่วนหัวเนี่ย ทรงผมเนาะ ทรงผมอาจจะเป็น ถังซานไหม อันเหลือนี้ก็ได้นะผม หรือจะแบบสไตล์นักแข่งนะ นี่ครับ หัวขาวล่ะหัวขาวจะเข้าหรือเปล่านะ ก็หัวขาวเนี่ยก็เข้านะทุกคน แต่ผม ใส่หัวขาวด้วยเนาะ นี่ครับก็ใส่หัวขาวมานะแล้วก็ ส่วนหัวเนี่ยก็จะใส่เป็นหน้ากากครับ หน้ากากนี้ไหมหรือว่าหน้ากากไฟผมว่าหน้ากากนี้เข้ากว่านะ ไม่ก็จะใส่เป็นผ้าปิดปากก็ได้นะครับ แต่เนี้ยไม่เข้านะ ต้องเป็นแบบสีดำสนิทนี่ครับ ผ้าปิดปากนี้ก็ได้นะผมสวยเลยนะผ้าปิดปากอันนี้ ก็ได้อยู่นะครับหรือว่าจะเอาเป็นอันนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็แต่ผมเนี่ยผมเชียร์ ตรงนี้นะครับนี่ผมเชียร์อันนี้นะ นี่ครับก็
Don't believe Shiro.
ประมาณ นี้เลยครับผม
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
แล้วก็กระเป๋าเนี่ยไม่กดไม่ต้องแสดงนะครับเพราะว่า
Don't believe Shiro.
เดี๋ยวมันจะไม่ เห็นในข้างหลังนี้นะ
When it comes to the Garcias,
มันมี แอนิเมชันแพนด้าดู
I'm the good boy.
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันทุกคน